สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนแต่งรูปนะครับ แต่งรูปแบบไหน แต่งรูปแบบปกคลิปหรือว่าแบบที่ขึ้นอยู่แบบนี้แล้วก็แบบนี้นะครับ คือมันจะเป็นภาพแนวแบบเหมือนหม่นๆแตกๆนะครับ แต่ว่าทุกคน ไม่รู้ว่าจะพิมพ์ว่ายังไงนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับ และผมก็ลองไปหามาแล้วก็ไม่มีใครเป็นคนสอนนะครับ มันจะเป็นแบบ มันจะแตกหม่นๆนะครับ สำหรับใครที่ยังทำไม่เป็นก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามและกดแชร์ให้เพื่อนๆที่ยังทำไม่เป็นด้วยนะครับแต่วันนี้ผมจะมาสอนนะครับ เป็นภาพแบบที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับ จะไปสอนนะครับ โดยใช้แอป Lightroom นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ไปโหลดกันได้นะครับ อาจจะพูดดูงงนะครับ แบบสับสนมากเลยครับไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะครับ โอเคนะครับ เข้ามาในแอปแล้วเราโหลดมาแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปตรงเพิ่มรูปภาพไหนตรงที่เป็นรอยนี้นะครับ แล้วก็เข้ามา แล้วเราก็ไปเลือกภาพที่เราจะแต่งนะครับ ผมก็จะไปเลือกเป็น รูป Free Fire นะครับ ผมก็จะเอารูปนี้นะครับก็กดเพิ่มไปเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะนำเข้าภาพถ่ายหนึ่งสำเร็จนะครับ ก็กดมาที่รูปภาพทั้งหมดครับ แล้วกดไปที่รูปภาพที่เราต้องการเลยนะครับ ที่เราเลือกมาเมื่อกี้นะครับ นี่ครับพอได้ได้แบบนี้นะครับ เห็นด้านล่างนะครับ เราก็เลื่อนมาเลยครับ เลื่อนมาแล้วก็จะเจอ เอฟเฟกต์แล้วก็กดไปเลยครับ แล้วก็เลื่อนไปล่างสุดเลยนะครับ เราจะเห็น จำนวน กาอิน หรือว่าไกด์อะไรประมาณนั้นนะครับ อ่านไม่เป็นนะครับ อ่านไม่เป็นหรืออ่านไม่ถูกนี่นะครับ แล้วก็ไปเพิ่มได้เลยครับเราจะเอาเท่าไหร่นะครับ แล้วเพิ่มสุดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับก็จะเป็นภาพแบบ แล้วก็ใส่ตัวเลขใส่อะไรได้นะครับ ใส่แบบเป็นคำได้นะครับ นี่นะครับ แค่นี้ง่ายๆแล้วนั้นเราก็ไปแต่งเองอะไรนะครับ แค่นี้นะครับ ก็ได้ภาพที่ ผมบอกไปแล้วนะครับ ทุกคนอาจจะไม่รู้มันเป็นภาพแนวไหนแต่ผมจะ ผมจะ คงคิดว่าเป็นภาพแนวหมุนๆแตกๆนะครับ เป็นภาพประมาณนั้นจริงๆมันคือภาพไกด์หรือ กาอินอะไรสักอย่างนะครับ อืม แค่นี้เองนะครับ ถ้าชอบนะครับ หรือว่า คลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมนะครับ จะร้อยซับแล้วอีกแค่ซับเดียวนะครับผมครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ